นั่นน่ะมีอย่างนั้นน่ะ
ใจ รักชาติ ศาสนา
ซึ่งในครั้งนี้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งผจญภัยในครั้งนี้ขอให้ลูกเสือ ทุกคน ได้ในการ เข้า
วิดีโอครับ
ของทั้งห้าโรงเรียนได้จำนวน
อย่าอย่าปล่อยจากเชือก อย่าปล่อยเชือกไปเลยครับก้มแล้วก็เนี่ย ฟังเด้อนั่นน่ะนั่นน่ะ
เตรียมผ้าพันคอเลยเดี๋ยวพาเข้าป่า
หมู่ผสม
หมู่ผสมต้นก็ออกจะให้ปิดตา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รีบ ไม่ต้องรีบ
ไปแล้วมาเดี๋ยวเฮ้ย ไปใส่หม้อน่ะไปน่ะ ไปใส่น่ะบักนะ ระวังเด้อเฮ้ยจะไปเฮ้ยไปไปไปถึงจับแล้วหมูมาเดี๋ยวเสียบัตร เริ่มไปแล้วไปไปเขาไปเขาไป เดี๋ยวเฮ้ย
รักษาให้มันทับเพื่อ
ไปหมดเลย
เอาพาเพื่อนไปจับเชือกด้วยเออเธอหาเชือกเจอแล้วเธอก็พาเพื่อน
ตั้งไปไม่ขังเคิร์ดอะหมอบลงหมอบลง เอาหมาปลอมเลยดิ โอ้
จอบเพิ่งลงไหน
วันนี้วันนี้จะปลอมตัวเป็นอะไรครับ มีบ้าครับ
นี่คือต้นไม้ร่มรื่นไหมครับ ร่มเย็นไหม ใครไม่เดินเลยนะครับโง่ใครไม่เก่ง สองใครมารู้จักคนที่อยู่ใครใครอยู่บ้านหลังนี้บ้างครับยกมือขึ้น เออต้องกี่คน ใครเป็นนักเรียน